PCX150 ถ่ายมันเครื่องใหม่ทำไมควันขาวไหลเยอะจัง <laughs> ติดเครื่องให้ดูก่อน ก็ประมาณนี้แต่จากการสันนิษฐานนะครับ ผมว่าลูกค้าขี่ไปแล้ว มันเริ่มแห้งไปแล้วอะทีนี้ลูกแหวนอะมันน่าจะนะครับ มันน่าจะตายหรือว่ามันน่าจะติดแล้ว แต่รถยังขี่ได้ ทีนี้พอเขาเปลี่ยนมันเครื่องใหม่ปุ๊บมันเครื่องเข้าไปเลี้ยงปุ๊บควันออกเลย ฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมารื้อมาเช็คกันดูว่าต้องแก้ไขอะไรบ้างแล้ว มันต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่โอเค เรามาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้วาล์วยังได้อยู่นะ วาล์วยังได้อยู่ แต่ซีลวาล์วเปลี่ยนอยู่แล้วไม่เป็นไรฝาเรามาลุ้นที่เสื้อสูบกันดีกว่า <laughs> ว่าลูกจะเป็นอะไรไหม 1 2 3 <laughs> เรียบร้อยโรงเรียนจีน <laughs> ลูกติดนะครับ ลูกติดเนี่ยเนื้อมีเนียมมานี่เลยเป็นร่อง แล้วแหวนอะเนี่ยที่ควันออกก็เพราะว่าแหวนมันติดอยู่ด้วยนะ แหวนติดอยู่ด้วยนะครับ ฉะนั้นเคสนี้เราต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง ทีนี้เมื่อสูบติดแบบนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนแต่ลูกแหวนไม่ได้นะ <laughs> ต้องคว้านขยับไป1ไซส์แล้วก็ปะกินฝา เดี๋ยวเบิกแท้หมดเลยซีลวาล์วปะกินเสื้อแล้วก็นี่ไง นี่นานแล้วไม่ได้เปลี่ยน <laughs> ก็ต้องจัดด้วยนะครับ เนี่ยทีนี้อย่างอื่นค่าของนะครับคันนี้ตีคร่าวๆค่าของประมาณ1,000 กว่าบาท แล้วก็ค่าแรงบอกแล้วว่ารถออโต้แบบนี้ที่ชักเครื่องออกมาทำค่าแรง 1,000 บาทนะ ก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ ตีไปประมาณนี้ ทีนี้แจ้งลูกค้าแล้วลูกค้าว่าจัดไป <laughs> โอเค ก็เอามาฝากเป็นทริคเล็ก ๆ นะครับ อย่าลืมนะครับ รถออโต้อะน้ำมันเครื่องอะ ถ้าว่าไม่ดูกิโลนะ2 อาทิตย์ถ่ายครั้งหนึ่งเลยนะ อย่าลืม ไม่ฉะนั้นจะโดนเสีย 2-3 พันแบบเนี้ย เอามาฝากเป็นทริคเล็ก ๆ ถ้าชอบก็เอามาที่อื่นดีกว่าก็จัดไป อย่าลืมเอาไปลอง เรียนรู้ ปรับปรุงและก็พัฒนา <laughs>